อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง ชูสคิด.com
ชูสคิด.com อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะ
ทุกคนก็จะสงสัยนะว่าทำไมเราไม่ลงคลิปนานมากแล้ว ก็คือเราไม่สบายนะคะ ถึงเราไม่ได้ลงคลิป แต่พรุ่งนี้เราจะลงคลิปอะไร ก็คือพรุ่งนี้เราจะลงคลิปไปหาดใหญ่ EP ที่ 2 แล้วนะ วันที่ 3 นะคะ ย้อนกลับไปดูคลิป เอาจริง เมื่อกี้เราเกิดหลงทาง ประมาณตื่นตี 3 นะ พรุ่งนี้เราจะถ่ายตอนตื่นตี 3 เลย แล้วก็ไปตอนจนกลับเลยนะคะทุกคน แบบว่าเกินไปมุ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 3 อ่ะ ก็คือออกเดินทางแต่ตี 3 เลย แล้วก็จะไปเที่ยวเซ็นทรัล ที่จะไปนะคะ ก็คือเซ็นทรัล แล้วก็ทะเลมั้ง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยนะคะทุกคน ก็คือตอนเราไปหาดใหญ่ EP ที่ 2 แล้วที่จริงเราไป 3 ครั้งแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย ตอนนั้นเรายังไม่เริ่มทำ YouTube เลยนะคะทุกคน แต่ทุกคนต้องกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปเจอกันคลิปไปวันพรุ่งนี้กัน บ๊ายบาย